สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยนะครับ คดีคดีหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นคดี ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ปี 2560 ซึ่งผมเป็นทนายจำเลยให้กับจำเลยในคดีนี้ ถูกฟ้องที่ศาล อาญาธนบุรี เรื่องเกิดขึ้นระหว่าง อธิการบดีมหาวิทยาลัยหนึ่งในทางภาคอีสาน นะครับ แล้วก็จำเลยก็เป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของจังหวัดนั้นๆนะครับ ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่ อยู่ในระหว่าง เวลาที่จะมีการคัดสรร ตำแหน่งอธิการบดี ซึ่งอธิการบดีคนนี้ก็ดำรงตำแหน่งมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ครั้งต่อไปก็อยู่ระหว่างการเสนอชื่อเพื่อจะ เข้าคัดสรรเป็น อธิการบดี นะครับ ผู้สื่อข่าวท่านนี้ก็ ให้ข้อเท็จจริงกับทนายความเนี่ยนะครับว่า ทราบข่าวว่าท่านอธิการบดีคนนี้เนี่ยไม่มีความไม่เหมาะสมที่จะเป็นอธิการบดีเนื่องจาก มีที่พฤติกรรมในการ ทุจริตประพฤติมิชอบ ซึ่งถูกฟ้องกำลังถูกฟ้องกำลังถูกดำเนินคดีอยู่ที่ศาล อยู่นะครับแล้วก็ นำคำฟ้องให้ทนายความดูนะครับ ซึ่งระหว่างที่จะมาปรึกษาทนายเนี่ยปรึกษาหลังจากที่ถูกฟ้องเป็นคดีแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่จะถูกฟ้องเนี่ยทางผู้สื่อข่าว ท้องถิ่นท่านนี้ก็นำคำสำเนาคำฟ้องเนี่ยที่ฟ้อง อธิการบดีคนนี้นะครับไปโพสต์ลงใน Facebook ซึ่งเป็น Facebook กลุ่มของประชาชนในเขตจังหวัดนั้น มีสมาชิกไม่น้อยกว่า700 คน ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ นะครับ เป็นกลุ่มเนี่ยนะครับ อธิการบดีท่านนี้ก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครในเขตอำนาจศาล อาญาธนบุรี นะครับ เมื่อ ท่านอธิการบดีนี่นะครับท่านนี้ทราบเรื่องก็ตั้งทนายความฟ้องเองที่ศาลอาญาธนบุรี นะครับซึ่ง ท่านก็อ้างว่าท่านทราบข้อความที่จำเลยโพสต์ไปเนี่ย ตอนที่ท่านอยู่ที่กรุงเทพมหานครในเขตศาลอาญาธนบุรี นะครับก็มีการฟ้องในข้อหานะครับ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14 ซึ่ง เกี่ยวข้องกับการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับ ผมก็ได้รับแต่งตั้งจาก จำเลยซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นให้เป็นทนายความให้ นะครับในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง นะครับ ซึ่ง ประเด็นที่ผม ตั้งในการต่อสู้นี่ก็คือว่า อธิการบดีท่านนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับที่ผมจะสู้เรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยนะครับ ก็จะพิสูจน์ความจริงให้ศาลเห็นว่า อธิการบดีท่านนี้เนี่ยถูกฟ้องจริง ถูกฟ้องต่อศาลจริง นะครับ ซึ่ง ข้อความที่ จำเลยก็โพสต์ไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้ กล่าวหาว่าอธิการบดีท่านนี้เนี่ยกระทำการทุจริตตามคำฟ้อง แต่ก็โพสต์ให้ สาธารณชนรับทราบว่า คนที่จะเป็นอธิการบดีนี่นะครับมีประวัติแล้วก็มี การถูกดำเนินคดีในศาล สมควรที่จะได้รับการสรรหาแต่งตั้งให้เป็นอธิการบดีหรือไม่เจตนาเขาเพียงแค่นั้นเอง ซึ่งผมก็ตั้งธงว่า ผมจะพิสูจน์ความจริงให้ศาลเห็น เพื่อประโยชน์ของสาธารณะว่า ความจริงแล้วอธิการบดีท่านนี้ก็ถูกฟ้องจริง นะครับ ซึ่งจำเลยผมในข้อความที่เขาโพสต์ ที่ผมเอามาให้ผมดูนี่นะครับ ก็ไม่มีปรากฏข้อความอย่างใดว่ากล่าวหาว่าอธิการบดีท่านนี้เนี่ยกระทำการทุจริตตามคำฟ้อง นะครับ ประเด็นแรกที่ผม จะต่อสู้เรื่องการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ส่วนประเด็นที่2เรื่องพรบ ว่าด้วยความผิดตามคอมพิวเตอร์มาตรา2ปี2560มาตรา14เนี่ย นะครับ ผมก็ซักค้าน ให้ได้ใจความเหมือนกับแนวข้อต่อสู้ที่ผม ตั้งไว้เป็นข้อต่อสู้ในคดีเรื่อง ในฐานความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ประเด็นที่ผมตั้งไว้มันก็จะได้ข้อต่อสู้ ใน2ฐานความผิดคือมาตรา14ตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญา เรื่องการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ก็ซักค้าน หลายประเด็นเนี่ยนะครับ แต่ก็จำคำถามซักค้าน ไม่ได้แต่ว่า จำสรุปที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาไว้เนี่ยนะครับ ซึ่ง คดีนี้นะครับศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นก็ มีคำสั่ง หรือคำพิพากษาเนี่ย ว่าคดีไม่มีมูล ยกฟ้องเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับทางฝ่ายอธิการบดีท่านนี้ก็ยื่นอุทธรณ์ ซึ่งคดี ราษฎรฟ้องเองเนี่ยนะครับถ้าศาลชั้นต้นยกฟ้อง ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องคดีก็ถึงที่สุดไม่สามารถฎีกาได้ นะครับ เมื่อ ทางฝ่ายอธิการบดียื่นอุทธรณ์ผมก็แก้อุทธรณ์เข้าไป นะครับ ซึ่ง ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับก็มีคำพิพากษา ยืนตามศาล ชั้นต้นยกฟ้องเหมือนกันเนี่ยนะครับ โดยให้เหตุผลเนี่ยนะครับเหตุผลที่ เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ทนายจำเลยที่ผมถามค้านไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งสรุปได้ใจความว่าเนี่ยนะครับ เห็นว่า ภาพถ่ายสำเนาคำฟ้องคดีอาญาที่จำเลยนำไปโพสต์ลงใน Facebook ของเพจจังหวัดจังหวัดหนึ่งมีชื่อจังหวัดด้วยนะครับ ในเพจของจังหวัดนั้นนะครับ และแอปพลิเคชันไลน์ของกลุ่มชมรมสื่อสารมวลชนจังหวัดนั้นๆมีชื่อจังหวัดด้วย โจทก์นะครับไม่ได้นำสืบชั้นไต่สวนมูลฟ้องว่า เป็นข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมหรือเป็นเท็จ นะครับ หรือเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือเป็นความผิดก่อการร้ายตามประมวล กฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายอาญาหรือ มีลักษณะ อันลามก อันจะเป็นความผิดตามบทมาตราดังกล่าว การกระทำของจำเลยจึงไม่มีมูลเป็นความผิดในข้อหานี้ นะครับ ที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องวันนั้นศาลอุทธรณ์เห็นศาลอุทธรณ์ภาค 4เห็นพ้องด้วย พิพากษายืน นะครับ ซึ่งประเด็นเนี่ยถ้าเราจับประเด็นตามคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์เนี่ยซึ่งเป็นที่สุดถึงที่สุดเนี่ยนะครับ การที่จะผิดตาม พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นี่นะครับ ข้อมูลที่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่บิดเบือน ต้องเป็นข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จ ไม่เป็นข้อมูล ที่เป็นความจริงเนี่ยนะครับ ซึ่งประเด็นที่ จำเลยในคดีนี้นำไปโพสต์ ใน Facebook หรือ แอปพลิเคชันกลุ่มเนี่ยของจังหวัดนั้นๆเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องจริงด้วย เป็นสำเนาคำฟ้องที่ตัวอธิการบดีซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยถูกฟ้องจริง นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ทางอธิการบดีที่เป็นโจทก์เนี่ย จะพิสูจน์ได้ว่าสำเนาคำฟ้องนั้นเป็นเท็จ นะครับ ซึ่ง ในชั้นเนี่ยนะครับในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยผมก็ให้ตัวจำเลยเนี่ยไปคัด ไอ้ คำฟ้องเนี่ยนะครับไปคัดถ่ายคำฟ้องโดย เอาสำเนาคำฟ้องในคดีนี้เนี่ยไปยื่นต่อศาลที่ อธิการบดีเนี่ยถูกฟ้อง นะครับเพื่อให้ศาลนั้นเห็นว่า เห็นว่าจำเลยคดีนี้ประสงค์ที่จะ เอาเอกสารคำฟ้องนั้นเนี่ย มาใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีนี้ ให้ศาลที่อธิการบดีถูกฟ้องเนี่ยเห็นว่ามีส่วนได้เสีย นะครับ เพื่อเอาเอกไปคัดสำเนาคำฟ้องในคดีที่อธิการบดีถูกฟ้องเนี่ยพร้อมเจ้าที่รับรองมาเสนอต่อศาล นะครับเป็นพยานหลักฐานประกอบใช้เป็นเอกสารประกอบการ ถามค้านในชั้นไต่สวนมูลฟ้องคือไม่ได้ยื่นเป็นพยานนะครับใช้เอกสารยื่นประกอบ เพราะว่า ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย ทางทนายฝ่ายโจทก์ก็มีสำเนาคำฟ้องอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ไม่มีการรับรองโดยเจ้าที่เป็นแค่สำเนานะครับทนายก็เลยให้ไปคัดเอกสารที่มีเจ้าที่ศาลรับรองมา ยื่น ประกบกับสำเนา คำฟ้องที่ฝ่ายโจทก์ ยื่นต่อศาล นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับการที่จะผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14เนี่ย ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนเป็นข้อมูลปลอม นะครับ ต้องเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ศาลก็เลยมองว่า ทางฝ่ายโจทก์ไม่พิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าข้อมูลที่จำเลยนำมาโพสต์เนี่ย มันบิดเบือนมันปลอมอย่างไร นะครับก็ ยกฟ้องไป ส่วนในประเด็นเรื่องการ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยนะครับศาลอุทธรณ์ไม่ได้วินิจฉัยในประเด็นนั้นเลย นะครับ แต่ในศาลชั้นต้น ก็ได้วินิจฉัยในประเด็นนั้นไว้นะครับ สรุปเป็นประเด็นว่า ทางอธิการบดีเนี่ยเป็น ตำแหน่งที่ เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับ แล้วก็การ ตรวจสอบของจำเลยเนี่ยนะ การโพสต์ของจำเลยมีเจตนามุ่งเน้นเพื่อจะทำการตรวจสอบ ต้องการตรวจสอบบุคคล ที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดี นะครับ ซึ่ง การตรวจสอบของจำเลยเนี่ยก็ มันจะเป็น ผลประโยชน์ที่ทำให้สาธารณะได้รับประโยชน์ นะครับแล้วก็ จำเลยการกระทำของจำเลยเนี่ยนะครับจึง ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับคือศาลให้ความเห็นลักษณะ คร่าวๆอย่างนี้นะครับ ส่วนชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ศาลอุทธรณ์ไม่ได้วินิจฉัยถึงประเด็นนั้นเลยประเด็นเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา พิจารณาในประเด็นเดียวเรื่อง ผิดหรือไม่ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นแนว ข้อต่อสู้คดี ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันก็มีการฟ้องร้องกันในความผิดฐานนี้ เป็นจำนวนมากนะครับ หลายคดีนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันทนายก็กำลังทำคดีให้กับ ชาวบ้าน ในลักษณะอย่างนี้หลายคดี นะครับก็ผลคำพิพากษาก็ยังไม่ ถึงที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ